สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการบันทึกรายการค้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ โดยการจัดทำใบใบวางบิลค่ะ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์ลูกหนี้นะคะ แล้วก็ Workflow ค่ะ พอคลิกเข้าไปปุ่ม Workflow แล้วนะคะ ก็มาที่ใบวางบิลค่ะ แล้วก็โอเค จากนั้นกดเพิ่มค่ะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง แล้วก็รหัสลูกค้านะคะ ใส่จุดแล้ว Enter ของเราจะเป็น ซี สาม นะคะ บริษัทกีฬาภัณฑ์ จากนั้นเราก็มาใส่เลขที่อ้างอิงเป็นจุดและ Enter นะคะ แล้วเราก็ติ๊กทั้งสอง แล้วเราก็ Enter ค่ะ แล้วเราก็กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ เราไม่พิมพ์นะคะ เราก็กด no escape ออก แล้วก็เป็นการสิ้นสุดการบันทึกบัญชีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะ ขอบคุณค่ะ